ดีค่ะ ดิฉันณัฐาขาวปราณีนะคะ จากวิไล สารพัดช่างพระนคร วันนี้เราจะสอน การแกะสลักจากพริกนะคะ พริกชี้ฟ้า คุณจะใช้สีแดงก็ได้สีเหลืองก็ได้นะคะ เป็นดอกหน้าวัวนะคะ ให้เลือกวิธีการเลือกพริกนี่คุณต้องเลือกพริก ชี้ฟ้าที่เม็ดใหญ่อวบๆหน่อยนะคะ แล้วก็ผิวตึงๆแล้วก็ วิธีการแกะนะคะ เราก็จะแกะสลัก พริก เนี่ยปักมีดแล้วก็กรีดให้เป็นเส้นตรงมาอย่างนี้นะคะ
ใจร้อนถ้าไม่มีฟักทองรออยู่นะ
เป็นเส้นตรงนี้นะคะ เราก็เซาะ
กะว่าจะโดดร่มยาวไปลงต้องมาปิดเนี่ย2 วันเองนะ
นะเป็นวงกลม
ว่าจะโดดร่มเลย
เห็นว่าคุณนิ้วนางคุณจะยันอยู่ คุณจะยันอยู่เห็นไหม
ช่างไม้
มันจะได้ไม่นั่นนะแล้วคุณก็ใช้มือเนี่ยแบะออกมาเลย
สั่งได้แล้ว
คุณก็ใช้มือเนี่ยแบะมา มันคุณก็จะได้พริก นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้มีดเนี่ยกรีดนะคะ แล้วเราก็จะเซาะใช้มีดเนี่ยนะเซาะตรงเนื้อเนี่ยให้มันบาง นะคะ เซาะให้มันบางนี้นะคะ แล้วก็เกลาให้เป็นรูปทรงหัวใจนะคะ
เปิดในอินเทอร์เน็ตฟังเพลงสุนทราภรณ์เพราะ
หัวใจ แตกไปนิดนึง
วางก่อนจะกลับมาก็บ่าย
ให้ปลายแหลมนะคะให้ปลายแหลม
เมืองจริงสิแต่เช้าแล้ว เรียบร้อยแล้ว
ให้ดูมนมนนะมนมนสวยๆ
ก็โปรแม็กรอดูก็
ถ้าเผื่อว่า
ที่
ตรงนี้มันหนามันจะแตกง่ายงั้นเราต้องพยายาม
ดู ได้ ที่ ลุง
แล้วไปเรียนอะไรมั่งอ่ะ
แซะให้มันบางหน่อยหนึ่งนะแซะเนื้อตรงนี้ให้มัน
โอ้
แล้วเรียนอะไรมา
บางนิดนึงเพราะเวลาเราเจาะแล้วมันก็จะไม
เป็นของกัน
แต่ไปเรียนทั้งวันแล้วเบื่อ
่ขาดนะคะ ถ้าเผื่อว่ามันหนาเกินนะคะ
ใช่ทั้งวัน
พอเราซ่อนแล้วมันจะมีปัญหามัน
รอ
ก็
จะแตกง่ายนะคะ
มีสองคนนี้
ตรงเนื้อด้านในนะคะ
นี่
มีไหม
แล้วเราก็จะ
มี
เจาะตรงกลาง
มี
ทาง
ที่คน
อ๋อ
เป็นรูปหัวใจนะอยากก่อน
แล้วอะไรอะเรียนที่ห้องแอร์ไปเรียนอะไรมั่งดอกไม้เหรอ
ดอกไม้
ผสมได้กัน
แล้วก็
ผสมผสมอะไรแล้วก็อ่ะ
มี อืม
ทาสี ทาสีได้ยัง ไปทาหน่อย ไปทา
ผม
ดอกไม้
ติด
นิดนึง
ก็เลยต้องดู
เราให้สวยนิดนึง
อืม นี่เขารอซื้อ
นะเราก็วางกับเขียงนะคะ
ไปแรง
วางกับเขียงเราก็เจาะ
บอกปีที่
ให้ขาดเนี้ย
ตั้งหลายอย่างวิชา
ให้ช่วงขั้วกับช่วงนี้ห่างประมาณสักหนึ่งเซนนะ
ตรงเนี้ย มัคควานไง
แล้วก็เจาะให้มันทะลุอย่างเงี้ยนะเจาะทะลุ
มัคควานเนี่ยรู้มา 2 ปีเลยที่
แล้วก็ใช้ขั้วตรงนี้นะเป็นเกสรนะคะ ก็สอดเข้าไป
2 ปีใครอยากเรียนก็ได้ใครอยากไปเรียนก็ได้
นะคะคุณก็จะได้ดอกหน้าวัว
ไม่เกี่ยวไม่ใช่เป็นคนฟัง จะกลัวอะไรล่ะ
เราก็จะได้ดอกหน้าวัว วางเท้ามาเลย
ไม่เกี่ยว
นะคะ ก็วางนะคะ เป็นบริการ